ใจแหลกลาน ปีตำนานหาเขาข้างเดียว อยู่ซื่อๆก็ดันซื่อบื้อเอาใจไปหาหมองเจ็บ เพียงแค่ปลายเล็บ ถ้าเขาไม่ ลบคลิปล่ะ หนูอาจจะต้องเม้นครับ หนูอาจจะต้องเม้น หนูก็ให้เวลาเขาวันสองวันน่ะ เพราะฉะนั้นคุณก็ไปเริ่มทำใหม่ของคุณเองนะครับไปเริ่มทำใหม่ ไปเริ่มทำใหม่เอง อย่ามาได้อะไรจากเราอีกเลย อยู่ซื่อๆก็ดันซื่อบื้อเอาใจไปหาหมองเจเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลียว หนูชัดเจนครับ ลบไปเลยค่ะลบไปเลยจะขอบคุณมาก ลบไปเลย ลบไปเลยไอ้ที่มีเยอะๆอะครับลบไปเลยไปเลยไอ้ช่องที่มีเยอะๆอะ ค่าชุดไม่ค่าชุดเดี๋ยวเขาก็คงเอาให้แหละเขาคงเอาให้ทางร้านแหละเดี๋ยวค่อยถามทางร้านอีกทีหนึ่งนะคะเดี๋ยวให้น้าออนไป ถามอีกทีนึงเพราะตอนนี้เขาน่าจะยังไม่ได้ถาม ใช่ค่ะ คนโง่ก็ตกเป็นเหยื่อของคนฉลาดคนฉลาด ก็ตกเป็นเหยื่อของคนที่แกล้งโง่อีกทีหนึ่ง
ที่สอง
จะไปจบที่ตรงไหน
ครับในช่วงโอกาสนี้ ทีมงานการแสดงของ
หัวละจ้าไม่ใส่หัว
พระเอกรุ่งฟ้าพระเอกกฤษดาบารมี
ไม่ใส่หัวเหรอ
เชิญท่านสดับรับฟังได้ณโอกาสนี้ครับ
ใส่ผมยาว เฮ้ยหนูใจเย็นหนูไม่ได้อะไรเลยหนูไม่ได้ใจร้อนเลยถ้าใจร้อนนะหนูฉีดยาแรงกว่านี้ ทุกคนน่าจะรู้ใช่ปะ
ศิลป์ลิเกแห่งเมืองโอ่ง
ทุกคนรู้ใช่ไหม
อำเภอบ้านโป่ง
แต่ว่าอันนี้
จังหวัดราชบุรี
เพราะฉะนั้นก็2 วันครับ
พบกับพระเอกสองพี่น้องผู้สร้าง
ถ้าไม่งั้นหนูก็จะได้แคป แล้วก็ลง
พระเอกรุ่งฟ้า
และอาจจะแจ้งทางโพสต์อีกทีนึงว่าลบนะคะหรือไม่ก็สร้างช่องใหม่นะคะ
พระเอกกฤษดา
สร้างช่องใหม่ได้เลยนะคะ
ควบคุมและบริหารทีมงานโดย
อันนี้ชิลแล้วใช่
คุณพิสมัย
ไว้เวลาวันสองวันแล้วค่ะลบออกไปเลย
มี
นะครับ ลบออกไปแล้วก็ ไปเริ่มใหม่เลยเพราะว่า ส่วนมากมันก็มีแต่หนูอะ ในนั้นอะ การติดตามยอดวิว นะครับ ก็ให้เวลาสัก2 วันแล้วกันนะครับ2 วัน ถ้า2 วันหนูยังโลดแล่นอยู่ในช่องเขาอยู่หนูก็อาจจะแคป นะครับแล้วก็บอกทางโพสต์อีกอย่างหนึ่ง บอกทางโพสต์อีกอย่างหนึ่งนะครับ
สุดยอดวงตรี
แล้วครับ ไม่ใจดีแล้ว
ยักษ์ใหญ่
ไม่ใจดีแล้วค่ะ
ระบบแสงสีสลักตาบรรดาครุลาและตาขอเชิญ รับชมได้ณ บัดนี้
โทรศัพท์นี่มันเป็นแบบอะไรที่มันแบบ ครึ่งแสนนะทุกคน iPhone 15 Pro Max เนี่ยมันครึ่งแสน
นาฏยศิลป์การแสดงโชว์ในชุด
เราไม่ได้มาทวงบุญคุณอะไรหรอกแต่เราให้ด้วยใจอ่ะ
สัปปะนาคา
แล้วเราไม่เคยอยากได้
พญามุจริน
ของเขาสักบาทเลย
เสียงปรบมือสักครั้งครับคุณผู้ชม
ตอนนั้นอะ ไม่เคยได้ไม่เคยไม่เอาให้ไปเอาไปเลย แต่มาพูดคนอื่นว่าเราซื้อต่อมาเองเพื่ออะไร เพื่ออะไร เพื่ออะไรเอ่ย ขอบคุณค่ะพี่สุรารักษ์ เด้อ
ในที่นั้นเดิมเท่าว่าเก่าพุทธกาล เพิ่นบัญญัติจามันปรากฏนั้นในศาสนา ว่ามีองค์นาคเจ้ามุจลินนาคาใหญ่
จบนะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะลงไลฟ์แล้วดีนะวันเนี้ยไอ้เจ้าพิมพ์มาซื้อไอ้นี่มาให้
เตโช มา ได้ พ้องเมาไว้แม่นาที
ซื้อไอ้ที่เป่า
แค่พระสุธานแม่นว่าเมตตานุภาพ
อะไรว่าเป่าโทรศัพท์ไม่ให้ร้อนอ่ะ
สอดส่อง ชั่วยำยากได้ถือครองหลายผืน
ทำให้เราดูเป็นคนไม่ดีไปเลยใช่ครับ
ในโลกา
ทำให้เราดูเป็นคนแบบโห
ได้ปกครองวัดอาณาอาศัยส
มึงก็เอาเนาะแบบเนี้ย
ลำน้ำใหญ่ ในสถานวันนี้ไว้
แล้วคนไม่รู้อ่ะ
มีงานได้ว่า
โอ้ขอบคุณเจ้าพิมพ์
จารินนั่น
thank you โทรศัพท์แบบไอ้ที่เป่าโทรศัพท์คือพี่ใช้อยู่นะชาร์จอยู่นะ ดีเลย ขอบคุณเจ้าพิมพ์ ขอบคุณครับ ลงแอปฟ้าลงอะไร เรามองว่าเขาไม่สมควรได้รับอะ ไม่สมควร แล้วก็ไม่ต้องมาแบบ พิมพ์เม้นต์ไหนๆนะว่าแบบมีโอกาสจะกลับมาไม่มีแน่นอนครับ 100% มีโอกาสจะเป็นเหมือนเดิมไหมอยากให้นู่นนี่นั่นไม่ครับ ไม่มีโอกาสแน่นอนครับ
จาละไหนบังขึ้นพันนาผ่านกองพุทธการยกย้อนสมัยนั้นแต่เรามา
ชัดเจนค่ะ
บัดนี้นาเดิมเดียวตำนานอยู่ในเวิงวังหานแม่นาทีนางเทา
ไม่เห็นว่าเลย เดี๋ยวเข้ามาค่อยกิน ได้ข่าวว่าจะมา13มาได้เลยครับ
พญา
อยากจะมาได้เลย
ของสถาน
แต่เวลาที่
เป็น
ถ้าเขามาเปิดอะไรนะถ้าเขามาเปิดอะไร
บาดาลสางผ่านกระแสสินน้ำว่าองค์มุจลินนางพาลาอุทิศเรื่อง
หนูก็จะพูดต่อหน้าคนเยอะๆนะครับไม่มีการพูดมีนอกมีในไม่มีครับ
ทรงปากเครื่องบารมี
พูดให้โปร่งใสพูดให้แจ่มแจ้งไปเลย
ตัวอย่างหารอาจเกินไผ
จะได้รู้ มาก็มาครับ
ฟัดฟาดในสถานลันปัตตพีอิทธิฤทธิ์ว่าเนเดโชสนันกอง
แต่ก็ รับกันให้ได้แค่นั้นแหละ
ห้องภาคพมมาจันเลิศเด่นบำเพ็ญเพียงสืบสร้างกระจ่างแจ้งห้องสวัยนาคราชไทยผู้แจ้งซองซ้อ
มาได้เลยครับมาได้
ท่านเจ็ดเสียนได้แก่ปกฟูไว้ ไปอยู่วังอาธิฐานลองไปลองเบิ่งผู้บ่เกินตัวอย่าง
อีกร่างหนึ่งอาจจะไม่ค่อยมีใครได้เห็น
ผู้เพียมด้วยอำนาจบารมีปัตตพีวานี
ขอบคุณครับเจ้า อะไรอีกล่ะ มองหน้ากูทำไม
บ่มีไผ มาเทียมเท่า
มึงหาสาระอะไรไม่ได้เลยเติ้ล เสียเวลามาก 3-4 นาทีกูเนี่ย ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย อ่ะ บ๊ายบายเจอกันหน้าเวทีเด้อทุกคนวันนี้เล่นนำดง